สวัสดีค่ะเจ๊พี่พอลล่าอยู่ไหมคะ
พี่พรทำงานอยู่ค่ะ เดี๋ยวเจเรียกให้ค่ะ พี่พร
ค่ะเจ๊เอ้าน้ำพริกมาได้ไงเนี่ย
เอื้อยเอาเงินมายืมแน่บ่มีเงินใส่จักบาทเลย
เอาคือว่ามึงนี่ผัวฝรั่งด้วยคักด้วยแน่แท้คือสิบ่มีเงิน
โอ้ยมันหนีเมื่อบ้านมันแล้วบ่ถิ่มเงินไปจักบาท
เฮ้ยนั่นล่ะกูบอกแล้วมามาเฮ็ดงานน้ำเอื้อยนี่เติมของน้ำเอื้อยนี่เห็นบ่
อ๋อนี่น้องสาวพี่พรเหรอจ๊ะ มาสิจ๊ะมาทำงานด้วยกันเพราะตอนนี้เจ๊กำลังอยากได้คนพอดีเลย
โอ้ยข่อยบ่เฮ็ดดอก เมื่อยก็เมื่อย เกิดมาบ่เคยเฮ็ดงานจักเทื่อมีผัวก็มีแต่ผัวเลี้ยง
เอามีอยู่พันเดียวนี่ละไปหาทำการทำงานเลยอย่าไปหานางกินนอนกินอยู่ซื่อๆ
เจ๊สวัสดีค่ะ พี่พรไม่อยู่เหรอคะ
อ๋อพี่พรล้างห้องน้ำอยู่จ้ะให้เจ๊ตามให้ไหม
อ๋อไม่ต้องค่ะ มาช้อปปิ้งเฉยๆ คิดเงินเลยค่ะเจ๊
ค่ะ
ลงบัญชีพี่พรนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ พี่พรมารับเงินเดือนจ้า
ขอบคุณค่ะเจ๊ เอ้าทำไมเงินพี่เหลือแค่นี้คะ
ก็น้องสาวพี่พรมาเอาของในร้านนะคะแล้วก็บอกให้ลงบัญชีพี่พรไว้ รวมทั้งหมดก็แปดพันกว่าบาท
ฮะ น้ำพริก อีเมียฝรั่งแตง
เอ้ยข่อยสิลงไปอยู่พัทยาละเด้อ
สิไปอิหยังอีกคือบ่อยู่เหตุการณ์เหตุงานอยู่บ้านเฮานี่
โอ้ยข่อยได้ฝรั่งใหม่เลยจ้า บอกเลยว่าคนนี้หล่อรวยอีกอย่างนะ เด็ดจ้า
เออเออไปไปไปเสียหยังก็เฮ็ดไปตัวไผตัวมันใหญ่แล้ว
เอ้ยหมอฝรั่งมันถิ่มข่อยอีกแล้วเอ้ยมีเงินให้ข่อยยืมบ่ข่อยบ่มีเงินกินข้าวจักบาทเลย
โอ้ยอีเมียฝรั่งแต่งกูว่าละตัวไปหาอีกสิบคนไป ยายนิว
ค่ะเจ๊
แกทำไมไม่ติดราคาฉันบอกกี่ครั้งแล้วทำไมไม่จำ
ขอโทษค่ะเจ๊
อันเท่าไหร่ไปดูมาสิฉันละเหนื่อยกับแกจริงๆเลย
ขอโทษค่ะเจ๊ เดี๋ยวหนูดูราคาให้สักครู่นะคะลูกค้า น้ำหอม Love Potion ขวดใหญ่ อ๋อ มาใหม่นี่เอง ปกติมีแต่ขวดเล็ก มิน่าล่ะเราเลยยังไม่ได้ติดราคา
รอแป๊บนึงนะคะลูกค้าลูกน้องพี่มันก็เป็นแบบนี้แหละไม่ได้เรื่องสักอย่างวันวันหนึ่งมาทำงานเอาสมองมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
เจร้านนี้ปากจัดจริงๆ ถ้าฉันเป็นลูกน้องนะฉันลาออกไปนานแล้ว
ยายนิว
ค่ะเจ๊
เห็นไหมแหกตาดูซิว่าพื้นมันเปื้อน
ขอโทษค่ะเจ๊ เดี๋ยวหนูรีบทำความสะอาดค่ะ
ทำงานแต่ละวันต้องให้บอกทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้จักหัดคิดหัดทำเองมาทำงานเอาสมองมาด้วยไม่ใช่มาแต่ตัว
น้องพนักงานคนนี้ทนได้ยังไงตั้งหลายปี งานมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปหาทำ
อืม เจ๊คะ พอดีว่ารอบนี้แม่หนูจะต้องไปให้คีโมอะค่ะ แต่ว่าตังค์หนูไม่พอ
อ่าเดี๋ยวเจ๊โอนให้
เจ๊คะทำไมโอนมาเยอะจังคะ
เออเอาไปเลยถือว่าเจ๊ช่วยเอาไปรักษาแม่
ตั้งแต่แม่หนูป่วยเจ๊ก็ช่วยหนูตลอดเลยหนูเกรงใจค่ะแล้วไม่ว่าหนูจะมีปัญหาอะไรเจ๊ก็ช่วยหนูตลอด
เจ๊มาลำนี้ลำไรไปไปปิดร้านไปเสียเวลาเวลาฉันจะไปฟิตเนสแล้ว
พี่คะลิปตัวนี้มีทดลองไหมคะ
ไม่มีค่ะ
หนูแกะลองได้ไหมคะ อยากรู้ว่ามันเป็นสีอะไร
ไม่ได้ค่ะ สีตามกล่องเลยค่ะ
ไม่ให้แกะเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นสีอะไร ขอแกะดูซะหน่อยแล้วกัน ไม่เสียหายอะไรหรอก อุ๊ยน่าใช้มาก ว้ายทำไมมันออกเยอะจังเปื้อนหมดเลยโอ๊ยตายแล้วตายแล้ว อุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยใครมาแกะลิปเนี่ยเปื้อนหมดเลยบอกว่าแกะไม่ได้แกะไม่ได้น้องคะน้องเป็นคนแกะลิปตัวนี้ใช่ไหม
เปล่านะคะหนูไม่ได้แกะ
นี่คืออะไรแกะลิปแล้วก็มาแกะตัวนี้อีกเหรอ
ก็ร้านพี่อ่ะไม่มีตัวทดลองให้หนูก็แกะดูสีเฉยๆ
แกะดูสีเฉยๆแต่ดูนี่สีเปื้อนขนาดนี้น้องต้องรับผิดชอบ
หนูไม่ผิดนะใครบอกพี่ไม่อยากเปิดตัวทดลองให้ลูกค้า
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย
คุณแม่หนูอยากได้ครีมกันแดดค่ะ
เอากันแดดมิลเล่ไหมคะลูก ตัวนี้กันแดดได้ดีนะ
แม่หนูอยากได้กันแดด
กันแดดตัวไหนอีกเนี่ย
กันแดดตัวนี้ไงบอกให้ซื้อให้ไม่ซื้อให้สักที
มันเปลืองเงินฉันดูสิฉันยังไม่เคยทาอะไรเลย
คุณแม่หนูขอซื้อสองซองนะคะ เอาไปเผื่อไว้
โอเคค่ะลูก ไปไปดูฝั่งนู้นกัน
แม่หนูจะเอาหนูจะเอาเอาแค่ซองเดียวเองไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เอาเอาไปเก็บ อะไรกันนักหนาเปลืองตังค์วะ
แม่ลิป Love Potion
เอาวางไว้เดี๋ยวนี้มันแพง
โอ๊ย
คุณแม่หนูอยากได้น้ำหอมค่ะ
วันนี้หนูได้กันแดดแล้วเดี๋ยววันหน้าค่อยมาเอาน้ำหอมนะคะ
ก็ได้ค่ะคุณแม่
นี่คุณเลี้ยงลูกยังไงทำไมลูกถึงได้พูดเพราะจังเลย
เออ
ดูลูกฉันสิเอะอะโวยวายวันๆมีแต่แหกปากอะไรก็ไม่รู้
แม่สรุปจะซื้อให้ไหมเนี่ยแม่
ไม่ยากเลยค่ะ แม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ คุณพี่ ไปลูก
แม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นคืออะไรอ่ะ
อืมเสื้อตัวนี้สวยจังเลยอะ
หืมชมพู่เธอซื้อ ไอโฟน ใหม่เหรอ
ใช่แม่เราดาวให้น่ะแต่ว่าเราผ่อนเองนะ
ถ้าฉันจะเอาแม่ฉันก็ดาวให้เหมือนกันแหละฉันก็ผ่อนเองได้
แล้วเราจะผ่อนได้เหรอมะเหมี่ยวเธอกินเยอะขนาดนั้น
ฉันเป็นแคชเชียร์เงินเดือนเยอะกว่าเธอนะชมพู่ทำไมฉันจะผ่อนไม่ได้แม่ไปดาวไอโฟนให้หนูตอนนี้เลยนะ
ตอนนี้เลยเหรอลูกรอสิ้นเดือนก่อนได้ไหมเงินเดือนยังไม่ออก
ไม่ได้ต้องตอนนี้หนูเป็นถึงแคชเชียร์นะจะให้น้อยหน้ายายชมพู่ได้ยังไง
เจ๊คะหนูขอเบิกเงินล่วงหน้าก่อนได้ไหมคะ
ชมพู่ เราไปซื้อมาแล้วนะ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด สิบหก Pro Max
โหสิบหก Pro Max เลยเหรอจะผ่อนไหวไหมเนี่ยมะเมียว
ไหวสิอย่าลืมนะเงินเดือนฉันเยอะกว่าเธอฮะชมพู่
เฮ้ยเกือบไม่ทันงานแล้วสิก็จะหาที่จอดรถได้
ชมพู่เมื่อเช้าเธอขี่รถใครมา
รถฉันเองแหละแม่ฉันดาวให้เอาไว้ขี่มาทำงานเวลาฝนตก
เออก็ดีนะถ้างั้นไปบอกแม่ดาวให้ฉันดีกว่าแม่ นางชมพู่มันได้รถใหม่แล้วแม่ไปดาวให้หนูตอนนี้เลยนะ
เจ๊คะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพี่พรตามใจลูกตลอดเลย
ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะเจ๊เขาคงไม่อยากได้อะไรอีกแล้วมั้ง
มะเมียวเธอไม่ทำโอเหรอวันนี้น่ะ
ไม่ฉันมีรถแล้วฉันก็ต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนสิ
ผ่อนทั้งรถผ่อนทั้งโทรศัพท์กินก็เปลืองโอก็ไม่ทำแล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่างวดนี้มะเมียว
ชมพู่ วันนี้ฝนตกฉันขอติดรถกลับบ้านด้วยนะ
อ้าวแล้วรถเธอล่ะมะเมียว
รถฉันโดนยึดไปแล้วฉันผ่อนงวดไม่ทัน
นิวงานนี้เธอต้องรำให้สวยๆนะเพราะว่ามันเป็นงานระดับจังหวัดอย่าให้มันเสียหน้าครูล่ะ
คุณครูคะ ตั้งแต่ที่น้ำพริกลาออกไปอ่ะ คณะเราก็ไม่เคยแข่งรำได้ที่หนึ่งเลยนะคะ
อืมมันก็จริงนะนี่ก็ไม่ได้ข่าวน้ำพริกมาเป็นปีแล้วไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
เออขอทางหน่อยค่ะพอดีจะหยิบแป้งตัวนี้
ฮะ
ฮะ น้ำพริก
น้ำพริก
เออครูพรสวัสดีค่ะ
น้ำพริกเธอไปไหนมาทำไมไม่ติดต่อมาหาครูเลย จะลาออกไปก็ไม่บอกครูสักคำรู้ไหมครูเป็นห่วงเธอนะ
แล้วนั่นเธอไปเอาเด็กที่ไหนมาอุ้มเหรอ
อืมนี่ลูกเราเอง
ฮะ ลูก เธอคลอดลูกแล้ว งั้นก็แสดงว่าเธอท้องตอนเรียนน่ะสิมิน่าล่ะ อยู่ดีๆ เธอก็หายออกจากมอไป
ครูไม่คิดเลยนะ นางรำตัวเอกอนาคตไกลของคณะเรา จะเป็นแบบนี้ไปได้ จะทำอะไรทำไมไม่คิดดีๆก่อนน้ำพริก
เอองั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นิวเราไปก่อนนะ
จบป.ตรี แต่เกรดเฉลี่ยแค่เนี้ยยังไม่เหมาะกับที่นี่
ขอบคุณค่ะ ไปสมัครมาห้าที่แล้วยังไม่มีที่ไหนรับเลย สวัสดีค่ะ มาสมัครงานค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปตามผู้จัดการให้สักครู่นะคะ ผู้จัดการคะ มีคนมาสมัครงานค่ะ
สวัสดีค่ะ มาสมัครงานเหรอคะ
ค่ะ น้ำพริก
อ้าวนิว
นี่อย่าบอกนะว่าเธอเป็นผู้จัดการ
ใช่ พอดีว่าฉันมีประสบการณ์ทำงานมาหลายปีก็เลยไปสอบดูเลยได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการ แล้ววันนี้เธอมาสมัครงานเหรอ ตอนนี้ตำแหน่งผู้ช่วยว่าง เดี๋ยวฉันจะฝากให้เธอเป็นผู้ช่วยฉันเอาไหม
เออไม่หรอก พอดียังมีอีกหลายที่ที่เขาโทรมาตามให้ฉันไปเป็นผู้จัดการให้น่ะ วันนี้ฉันแค่เข้ามาซื้อของเฉยๆ ขอตัวก่อนนะ